ยินดีต้อนรับกลับสู่คาวิรัล HQ ศูนย์รวมข่าวสารรถยนต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุด และวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับ Toyota Hilux 2026 ใหม่หมดจด ปิกอัพที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่การอัปเกรด แต่เป็นการพลิกโฉมไอคอนคันนี้อย่างแท้จริง ตั้งแต่แรกเห็น Hilux รุ่นใหม่นี้โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ดุดันและทรงพลัง กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่กว้างขึ้นพร้อมตกแต่งด้วยโครเมียม ไฟหน้าเลดทรงคมชัดและเส้นสายตัวถังที่แข็งแกร่งทำให้มันดูทรงพลังทุกมุมมอง ด้านข้างตัวถังถูกออกแบบให้มีความลู่ลมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่โดยไม่ลดความดุดัน ส่วนท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ประตูท้ายแบบปั๊มโลโก้ Hilux และยังมีตัวเลือกประตูท้ายไฟฟ้าเพื่อความสะดวกสบายยิ่งขึ้น มันยืนหยัดอย่างมั่นใจบนล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว และสำหรับรุ่นสูงสุดมีให้เลือกถึง 20 นิ้วผสมผสานระหว่างความหรูหราในเมือง และความแข็งแกร่งพร้อมลุยทุกเส้นทาง ก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมที่แตกต่างโตโยต้าได้ยกระดับ Hilux ให้ทันสมัยและหรูหรามากขึ้น โดยไม่ทิ้งความเป็นปิกอัพที่ใช้งานได้จริง แผงคอนโซลใหม่ถูกออกแบบให้มีเลเยอร์ที่ลงตัวระหว่างเทคโนโลยีและความสะดวกสบาย จอ Infotainment HD ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบ Connected Services รุ่นล่าสุดของ Toyota ขณะที่หน้าปัดดิจิทัลขนาด 10 นิ้วสามารถปรับแต่งให้แสดงข้อมูลการขับขี่ การนำทางหรือข้อมูลการลุยออฟโรดได้ตามต้องการ เบาะหนังตัดเย็บลายพิเศษพร้อมฟังก์ชันปรับอุณหภูมิทั้งร้อนและเย็น และออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้นสำหรับการเดินทางไกล ผู้โดยสารด้านหลังมีพื้นที่กว้างขึ้น พร้อมช่อง USB-C หลายตำแหน่งแท่นชาร์จไร้สายและระบบเสียง JBL 9 ลำโพงที่ให้ประสบการณ์ฟังเพลงที่สมบูรณ์แบบ ในด้านสมรรถนะ Toyota Hilux 2026 ก้าวกระโดดไปอีกขั้นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีกำลังและแรงบิดที่สูงขึ้น พร้อมประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม และครั้งนี้โตโยต้าเปิดตัวรุ่น Mild Hybrid ที่ผสานมอเตอร์ไฟฟ้า 48 โวลต์ช่วยเพิ่มแรงบิดขณะเร่งและลดการปล่อยมลพิษได้อย่างลงตัว เกียร์มีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะที่ปรับปรุงใหม่เพื่อความนุ่มนวล หรือเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะสำหรับคนที่ชอบความดิบจริง ระบบช่วงล่างได้รับการออกแบบใหม่เพื่อให้วิ่งบนถนนเรียบได้สบายยิ่งขึ้น โดยไม่เสียความแข็งแกร่งเมื่อลุยเส้นทางทุรกันดาร พร้อมเทคโนโลยี Multi Terrain Select Hill Start Assist Crawl Control และ Diff Lock หลังแบบไฟฟ้าที่ช่วยให้คุณพิชิตทุกภูมิประเทศได้อย่างมั่นใจ ด้านความปลอดภัยและเทคโนโลยีถูกพัฒนาไปพร้อมกัน Toyota Safety Sense กลายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานทุกรุ่น มาพร้อมระบบ Adaptive Cruise Control เตือนการชนล่วงหน้าพร้อมตรวจจับคนเดินถนน เตือนการออกนอกเลนพร้อมช่วยประคองพวงมาลัย และระบบอ่านป้ายจราจรกล้องรอบคัน 360 องศา ระบบตรวจจับมุมอับสายตา และ Rear Cross Traffic Alert ช่วยให้ขับในเมืองและจอดรถได้ง่ายขึ้น โครงสร้างตัวถังใช้เหล็กกำลังสูงเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ปลอดภัยและรองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากขึ้น ส่วนกระบะท้ายก็ได้รับการปรับปรุงให้รองรับน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้น มาพร้อมจุดยึดสัมภาระเพิ่มขึ้น ไฟส่องสว่างเลดสำหรับใช้งานกลางคืน และช่องจ่ายไฟสำหรับเครื่องมือหรือการตั้งแคมป์ สิ่งที่ทำให้ Toyota Hilux 2026 พิเศษกว่าที่เคยไม่ใช่แค่ตัวเลขสมรรถนะหรือเทคโนโลยี แต่คือความสามารถในการตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าคุณจะเป็นมืออาชีพที่ต้องการรถทำงานที่แข็งแรง ครอบครัวที่ต้องการรถที่ปลอดภัยและสะดวกสบาย หรือสายลุยที่ต้องการเพื่อนคู่ใจสำหรับการผจญภัยไฮลักซ์คันนี้ตอบโจทย์ทั้งหมดในคันเดียว แล้วคุณคิดว่า Toyota Hilux 2026 รุ่นใหม่นี้คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีได้ลงตัวที่สุดหรือยัง คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง และถ้าชอบการรีวิวเชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามคาวิรัล HQ เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดคาวิรัล HQ จะพาคุณก้าวสู่อนาคตขององค์การขับขี่ไปด้วยกันทีละคัน